สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะกี้ก็มีทิปดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะ ในรอบนี้อาจจะยังไม่ได้เกี่ยวโดยตรงนะคะกับการเทรดนะคะ เพราะว่าวิดีโอเกี่ยวกับการเทรดนั้นกี้สอนไว้แล้วนะคะ เนื้อหาที่สำคัญมีไว้แล้วใน Channel นะคะ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้
แชร์เทคนิคอะไรบางอย่างที่แบบว่าอยากแบ่งปันให้คนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่ง เคล็ดลับอันนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจาก เมื่อ ต้นปีที่แล้วนะคะ ก่อนที่จะโควิด -19 จะระบาดนะคะ กี้ได้ไปร่วมกับ เข้าค่ายนะคะ ชื่อ UP Bootcamp นะคะ หรือว่าค่ายพัฒนาศักยภาพนะคะ ที่จัดโดย Hitbox Events นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ โครงการพัฒนาศักยภาพของบุคคลของเฮียมาริโอซิงนั่นเองนะคะ ซึ่ง ในแคมป์นั้นนะคะกี้ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทำให้เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็นำมาปรับใช้ในการพัฒนาศักยภาพของเราได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มา spoil ให้ฟังนะว่าใน bootcamp มันมีอะไรบ้างหรือว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจาก bootcamp นะคะ แต่แค่อยากจะ เอามาเล่าให้ฟังถึง บางสิ่งที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่ามันเด็ดนะ จาก bootcamp นั้นแล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้จริง
นะคะหนึ่งในเรื่องที่เราได้จากการร่วมบูตแคมป์ครั้งนั้นคือประเด็นเกี่ยวกับการออกจาก comfort zone นะคะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะว่า comfort zone คืออะไรคะก็คือสิ่งที่เราเคยยึดติดกับว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสะดวกสบายนะคะ แล้วพอคิดจะออกจากมันหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะออกจากจุดเดิมนั่นเองนะคะ ซึ่งในประเด็นที่มองว่าทำไมเราจะต้องออกจากคอมฟอร์ตโซนนั้นก็เพราะว่า มันเป็นการฝึกตัวเองเพื่อที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น แม้ว่าจะเจอในสภาวะที่ลำบากมากกว่าเดิม หรือว่าไม่คุ้นเคยหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบเป็นบททดสอบที่ยากๆ เราจะสามารถทนได้และผ่านมันไปได้นั่นเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอีกบททดสอบหนึ่งที่กี้คิดว่ากี้ได้จากแคมป์นั้นครั้งนั้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นจัดที่มาเลเซียนะ ไปตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว แล้วก็มาครบรอบอีกปีหนึ่งพอดีแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังทำเป็นนิสัยของตัวเองอยู่ก็เลยบอกมองว่าช่วงนี้นะเราติดอยู่กับบ้านหรือว่าหลายๆคนอาจจะ work from home อาจจะรู้สึกเครียดหรือว่ารู้สึก อึดอัดหรือว่าเหงา มันเป็นลักษณะของปีที่ท้าทายและมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่า ความที่เป็นเมื่อก่อนของเราหายไปหรือว่า อย่างที่หลายๆคนเรียกว่ามันต้องเรียนรู้วิถีการใช้ชีวิตใหม่หรือว่า comfort zone ของเราอ่ะมันกำลังจะหายไปนั่นเองนะคะกี้ก็มองว่ามันเกี่ยวกันอยู่นะเพราะว่ามันจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นแล้วเราจะอยู่กับมันให้มีความสุขได้ยังไงนั่นเองนะคะในวิธีการฝึกออกจาก comfort zone อีกวิธีหนึ่งคือที่กี้รู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบมากคือกิจกรรมการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Burpee Exercise นะคะ Burpee นะคะคือการออกกำลังกายนะคะ ที่รวมเอาหลายๆท่าไว้ในการออกกำลังกายเพียงหนึ่งชุดนะคะทำให้ กล้ามเนื้อหรือว่าหลายๆส่วนในร่างกายของเรามันทำงานพร้อมกันนะคะก็คือส่วนแรกเลยเวลาเรากระโดดเนี่ยเราใช้กำลังขานะคะกล้ามเนื้อขาของเราจะได้ใช้งานนะคะใครที่อยากจะ firm หุ่นหรือว่าอยากจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยแนะนำเลยนะให้ทำ burpees นะคะ แล้ววิธีการทำทำยังไงทำนานไหมอะไรจุดประสงค์ที่ พี่ที่เป็นเทรนเนอร์ที่เขาแนะนำให้เราทำเนี่ยนะคะก็คือ อยากจะให้ทุกคนออกจาก comfort zone ของตัวเองมันเกี่ยวกับ comfort zone ยังไงมันเกี่ยวกับตรงที่ว่ามันเป็นท่าง่ายๆที่เวลาทำเสร็จแล้วมันเจ็บมากแล้วเจ็บอยู่หลายสัปดาห์นะคะจนกว่ากล้ามเนื้อคุณจะชิน แล้วพอกล้ามเนื้อคุณชินหรือคุณทำจนเป็นนิสัยแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากแต่ระหว่างทางที่คุณยังไม่ชินเนี่ยคุณจะสามารถเอาชนะร่างกายแล้วก็ชนะจิตใจตัวเองได้หรือเปล่าอันนี้คือเป็นการฝึกออกจาก comfort zone นั่นเองค่ะ โอเคมาถึงขั้นตอนการทำ burpees กันนะคะ ก็ไม่ยากนะมันก็มีอยู่2เลเวลนะคะในการทำ burpees นะคะสำหรับใครนะคะที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
อันนี้ยกตัวอย่างตัวเองนะ คือเป็นคนที่เรียกว่าออกกำลังกายประจำนะคะ คือสัปดาห์หนึ่งต้องออกกำลังกายอย่างน้อย 3 ครั้งนะคะ หรืออย่างมากก็ 3 ครั้งนี่แหละนะคะ แต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายหนักมากค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแค่โยคะเบาๆ
เนี่ยก่อนที่จะทำ exercise เนี่ยก็รูปร่างก็ไม่ถึงกับอ้วนนะ แต่ว่าพออายุเยอะขึ้นเนี่ยการเผาผลาญของร่างกายแล้วก็กล้ามเนื้อเรามันจะค่อยๆหายไปนะคะแล้วก็มันจะเพลง่ายนะหุ่นคุณนะอะไรอย่างนี้หรือว่าเวลากินไม่ระวังนิดนึงน้ำหนักก็จะขึ้นง่ายด้วยหรือว่าจะอ้วนง่ายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้การออกกำลังกายของเราคืออาจจะไม่ได้อ้วนขึ้นแต่ว่ากล้ามเนื้อไม่มีนั่นเองนะคะอันนี้คือเป็นของกี้นะ แล้วทีนี้พอมาทำ burpees นะคะ ระดับที่กี้ทำได้เนี่ยคือเรียกว่า baby burpees นะ baby burpees จะมีลักษณะเป็นคือ ทำเกือบครบนั่นแหละแต่ว่า ตัดการ push up ออกไปคือเขาเรียกว่าอะไรวิดพื้นอะท่าวิดพื้นอะเอาออกไปเพราะว่ามันจะปวดกล้ามเนื้อมากเกินไปร่างกายเราก็ทำไม่ได้ <laughs> นะคะแต่ว่าถ้าใครทำได้นะคะมันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อบริเวณนี้ได้ดีมากๆนั่นเองนะคะทำได้ทำนะถ้าทำไม่ได้ให้ข้ามไปนะให้ไปทำแบบ baby burpees นะคะและเวลาทำ burpees นะคะวิธีทำของคุณก็คือ ตอนที่พี่เขาฝึกเราคือเขาจะให้เรา challenge กันนะคะคือทุกคนต้องทำ burpee ทุกวันต่อเนื่อง 30 วันนะคะทำกันเป็นกลุ่มนะแล้วก็ให้อัดวิดีโอไว้แล้วก็ เอามาโพสต์กันในกลุ่มเพื่อที่จะกระตุ้นให้เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ย เหมือนกับกดดันกันเองนะว่าวันนี้คุณทำหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมองว่าถ้าใครที่อยากจะเริ่มทำเพื่อที่จะให้ตัวเองมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นหรือว่าอยากจะสร้างกล้ามเนื้อหรืออยากจะลดน้ำหนักเนี่ยก็แนะนำเลยนะก็เริ่มทำนะคะแล้วก็30 วันนะต่อเนื่องแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาทำด้วยกันแล้วก็สร้างกลุ่มแล้วโพสต์วิดีโอหรือว่ากระตุ้นการเชียร์กันอย่างนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าถ้าคุณทำคนเดียวบางทีคุณอาจไปไม่รอดก็ได้อาจไม่ถึงฝั่งแบบแพ้กลางทางก็ได้นะคะ แล้ววิธีการทำก็คือ ให้เราจับเวลานะว่า1นาทีนะคะคุณสามารถทำเบอร์ปี้ได้กี่ครั้งนะคะ1นาทีทำได้กี่ครั้งแล้วหลังจากนั้นให้เอาจำนวนครั้งนะคะคูณ 1.5 พอคูณ 1.5 แล้วคุณจะได้จำนวนเบอร์ปี้ที่คุณจะต้องทำทุกวันในระยะเวลา 30 วันนั่นเองค่ะเคล็ดลับสำคัญในการทำเบอร์ปี้ให้สำเร็จรอดฝั่งไปจนถึง 30 วันได้เนี่ยคือการ challenge นะคะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะเรียกได้ว่า เป็น Burpee Challenge ก็ได้นะคะเพราะว่าก็มีหลายๆคนนะคะนักออกกำลังกายหรือว่าสายที่เขาชอบออกกำลังกายทั่วโลกเขาก็มี Burpee Challenge กันนะคะเป็นกิจกรรมกลุ่มที่ นอกจากจะทำให้เราได้พูดคุยกับเพื่อนๆหรือว่า ติดต่อพูดคุยกันอยู่ตลอดแล้วเนี่ยคือเรายังแบบว่าเป็นกลุ่มเพื่อนที่แบบ ช่วยกันที่จะทำให้สุขภาพร่างกายตัวเองแข็งแรงด้วยแล้วก็เป็นบททดสอบจิตใจที่สำคัญด้วยนั่นเองนะคะลองดูนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็ ผลลัพธ์ที่มันออกมานะคะ จะประทับใจมากแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะจริงๆกี้ก็ทำ challenge มาครบแล้วนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ก็ ค่อนข้างพอใจนะคะ แต่ว่าอย่างที่เราเคยได้ยินมาก็ถ้าเราทำอะไรบางอย่างต่อเนื่องกันหลายๆวันนะคะ มันจะกลายเป็นเหมือนกับนิสัยของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้กี้ก็ยังแบบว่า ติดนิสัยที่จะต้องทำทุกวัน เหมือนกัน เพราะว่าใช้เวลาสั้นมากเลย 40 ครั้งเนี่ยที่ใช้เวลาไม่เกิน 8 นาทีนะคะ ต่อวันนะคะ แล้วพอเราทำบ่อยๆแล้ว ความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นในช่วง 2 สัปดาห์แรกที่เราเริ่มทำเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะสปอยให้ฟังว่า ระหว่างทางนะคะ ในการฝึกทำ burpee นะ ดูท่าแล้วแบบเหมือนไม่ได้จะเจ็บปวดหรืออะไร <laughs> จะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าคุณไม่ค่อยออกกำลังกาย คุณทำวันแรกเกิน 20 ครั้งเนี่ย ปวดทั้งตัวแน่นอน <laughs> ขนาดเรานะคะ ออกกำลังกายบ่อยๆ ทำวันแรกไปประมาณ 60 ครั้งเนี่ย ตื่นเช้ามานี่ปวดไปทั้งตัวเลยนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะคิดหาวิธีที่จะเยียวยาความเจ็บปวดของร่างกายนะคะ ปวดมาตั้งแต่ไหล่ยกแขนไม่ขึ้น ปวดต้นขานะคะ ต้นขานี่ลุกเป็นไฟเลยนะคะ ร้อนไปหมดเลย ปวดอะไรนะสะโพกแก้มก้น <laughs> โอ้โห ต้องเรียกได้ว่าช่วงนั้นนี่แบบ เวลาทำเนี่ยแบบกล้ามเนื้อของคุณจะลุกเป็นไฟเลยนะคะ แล้วหลังจากทำก็แบบเวลานอนก็ จะทรมานนั่นเองนะคะ ก็เลย จริงๆล่ะเกี้ยเป็นคนที่เล่นโยคะเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็จะรู้ว่าเวลาปวดกล้ามเนื้อ หรือว่าเวลา เรา ปวดเมื่อยจากการนั่งทำงานนานๆ หรือออฟฟิศซินโดรมอะโยคะมันช่วยได้ไง กี้ก็เอาโยคะมาช่วยนะคะ คือหลังจากทำ burpee แล้วเจ็บเนี่ย ก็มาต่อด้วยโยคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ช่วงสัปดาห์แรกๆ 2 สัปดาห์แรกนะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 17 นะ หลังทำ burpee กี้จะตามด้วยโยคะทุกวันเลย <laughs> มันช่วยได้เพราะว่าอะไร ตอนกลางคืนมันจะปวดนะ คุณจะนอนไม่หลับ แต่ว่าถ้าวันไหนที่คุณโยคะตาม คุณจะนอนหลับได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพราะว่ามันจะความปวดมันจะหายไปนั่นเองนะคะ มันบรรเทาได้ แต่หลังจากวันที่ 17 ไปแล้วล่ะ กล้ามเนื้อเรามันจะเหมือนกับเริ่มชินนะคะ เริ่มชินกับ ท่าออกกำลังกายที่เราทำมาเพียรทำมานะ เพราะว่ากล้ามเนื้อคุณมีแล้ว กล้ามเนื้อมาบางส่วนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการโยคะก็จะเป็นแบบเฮ้ย 2-3 วันทำทีนึงก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะทำทุกวันก็โอเคนะคะ มันจะทำให้ กล้ามเนื้อคุณกระชับเร็วขึ้นนะคะหุ่นหรือว่าไขมันอะไรมันจะถูกเผาผลาญได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ สรุปสุดท้าย result ออกมาคือ พอใจกับผลลัพธ์มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ลองเอาไปทำในช่วงที่หลายๆคนอาจจะ stuck at home หรือว่า work from home แล้วเหงาหรือว่าเครียดนะคะ ตัวนี้มันช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่าการติดอยู่กับบ้านหรือว่าการ work from home นะคะ เป็นช่วงที่เลวร้ายนะ มันเป็นช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราจะได้อยู่กับตัวเองนะทุกคน แล้วก็เป็นช่วงที่เราจะได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น หรือว่าฝึกทักษะบางอย่างที่เราไม่เคยทำได้ก็ได้นะคะ ใช้เวลาเนี้ยกับตัวเองให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ ลองดูนะคะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มืดพอดีเลยนะคะ เป็นนิสัยที่ดีในการที่จะดูแลตัวเอง รักษาทั้งรูปร่างแล้วก็ วินัยของตัวเองแล้วก็สภาพจิตใจของตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ